สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาพูดเรื่อง สินทรัพย์ชีวภาพ เสนอ อาจารย์อรุณี ยศบุตร หัวข้อการนำเสนอ 1. วัตถุประสงค์ 2. ขอบเขต 3. คำนิยาม 4. การรับรู้รายการและการวัดมูลค่า 5. เงินอุดหนุนจากรัฐบาล 6. การเปิดเผยข้อมูล 7. วันถือปฏิบัติ และปฏิบัติในช่วงเวลาเปลี่ยนแปลง
วัตถุประสงค์ มาตรฐานการบัญชีฉบับนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อกำหนดวิธีปฏิบัติทางบัญชีและการเปิดเผยข้อมูลกิจกรรมทางการเกษตร ขอบเขต ภายใน 1. สินทรัพย์ทางชีวภาพ 2. ผลผลิตทางการเกษตร 3. ผลผลิตที่ใช้ในการผลิตต่อ 4. เงินอุดหนุนจากรัฐ ภายนอก 1. ที่ดิน 2. ทรัพย์สินที่ไม่มีตัวตน 3. การแปรรูปหลังการผลิต 4. พืชเพื่อผลิต คำนิยาม การแปรรูปและการบริการทางชีวภาพ เพื่อผลิตขายหรือการเพิ่มจำนวนสินทรัพย์ทางชีวภาพ หมายถึง สัตว์หรือพืชที่มีชีวิต ผลิตผลทางการเกษตร หมายถึงผลิตผลที่เก็บได้จากสินทรัพย์ชีวภาพ
การรับรู้รายการและการวัดมูลค่า การรับรู้รายการ 1. ควบคุมทรัพย์สินในอดีต 2. กิจการได้รับผลประโยชน์ในทางเศรษฐกิจจากสินทรัพย์ในอนาคต 3. สินทรัพย์สามารถวัดมูลค่าได้อย่างน่าเชื่อถือ 4. การผลิตที่เก็บเกี่ยวจากสินทรัพย์ชีวภาพต้องวัดด้วยมูลค่ายุติธรรม หักต้นทุนในการขาย การวัดมูลค่า 1. กิจการต้องวัดมูลค่าเพื่อหักราคาและการด้อยค่าสะสม 2. การวัดมูลค่ายุติธรรมของสินทรัพย์ อาจทำได้โดยแบ่งเป็นกลุ่มลักษณะสำคัญ 3. สินทรัพย์ชีวภาพมักมีลักษณะทางกายภาพอยู่ติดกับที่ดิน คือ สินทรัพย์ชีวภาพ ที่ดินเปล่า และส่วนปรับปรุงที่ดิน พืชเพื่อการให้ผลิตผล ทั้งที่ยังไม่พร้อมและที่พร้อมให้ผลิตผล กิจการต้องวัดมูลค่าด้วยราคาทุนหักค่าเสื่อมราคาสะสม และค่าเผื่อการด้อยค่าสะสม
ตัวอย่าง วันที่ 1 มกราคม 25x1 บริษัท ออเรนจ์ จำกัด ได้ซื้อส้มจากสวนยายเอ ในจำนวน 1 ตัน ณ วันนี้มูลค่ายุติธรรมของส้มเท่ากับ 40,000 บาท หากกิจการจะนำส้มไปขายที่ตลาด ต้องเสียค่าใช้จ่าย ณ จุดขายเป็นเงิน 5,000 บาท วันที่ 31 ธันวาคม 25x1 มูลค่ายุติธรรมของส้มเท่ากับ 20,000 บาท หากกิจการจะนำส้มไปขายที่ตลาด ต้องเสียค่าใช้จ่าย ณ จุดขายเป็นเงิน 5,000 บาท การบันทึกบัญชี วันที่ 1 มกราคม 25x1 เดบิตส้ม 35,000 บาท เครดิต รายการกำไรจากการเปลี่ยนแปลงในมูลค่ายุติธรรมหักค่าใช้จ่าย ณ จุดขาย 35,000 บาท วันที่ 31 ธันวาคม 25x1 เดบิต รายการขาดทุนจากการเปลี่ยนแปลงในมูลค่ายุติธรรมหักค่าใช้จ่าย ณ จุดขาย 20,000 บาท เครดิตส้ม 20,000 บาท วิธีคำนวณ มูลค่ายุติธรรมส้ม 1 มค x1 40,000 บาท หักประมาณค่าใช้จ่าย ณ จุดขาย 5,000 บาท มูลค่าส้ม 31 ทค x1 35,000 บาท มูลค่ายุติธรรมส้ม 31 ทค x1 20,000 บาท หักประมาณค่าใช้จ่าย ณ จุดขาย 5,000 บาท มูลค่าส้ม 31 ทค x1 15,000 บาท มูลค่าส้ม 1 มค x1 35,000 บาท หักมูลค่าส้ม 31 ทค x1 15,000 บาท รายการขาดทุนจากการเปลี่ยนแปลง 20,000 บาท การแสดงรายการในงบการเงิน บริษัทออเรนจ์ จำกัด งบดุลบางส่วน ณ วันที่ 31 ธันวาคม 25x1 สินทรัพย์ชีวภาพ ส้ม 15,000 บาท บริษัทออเรนจ์ จำกัด งบกำไรขาดทุนบางส่วน สำหรับปีสิ้นสุด 31 ธันวาคม 25x1 รายได้ รายการกำไรจากการเปลี่ยนแปลงในมูลค่ายุติธรรม หักประมาณการค่าใช้จ่าย ณ จุดขาย 35,000 บาท ค่าใช้จ่าย รายการขาดทุนจากการเปลี่ยนแปลงในมูลค่ายุติธรรม หักประมาณการค่าใช้จ่าย ณ จุดขาย 20,000 บาท
เงินอุดหนุนจากรัฐบาล ภาครัฐอาจเข้ามามีส่วนร่วมในการส่งเสริมและสนับสนุน โดยให้เงินอุดหนุนแก่กิจการ 1. เงินอุดหนุนจากรัฐบาลแบบไม่มีเงื่อนไข ซึ่งเกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ชีวภาพที่วัดด้วยมูลค่ายุติธรรมหักต้นทุนในการขาย 2. เงินอุดหนุนจากรัฐบาลวัดด้วยมูลค่ายุติธรรมหักต้นทุนในการขาย 3. ข้อกำหนดและเงื่อนไขของเงินอุดหนุนจากรัฐบาลมีความแตกต่างกัน 4. เงินอุดหนุนจากรัฐบาลเกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ชีวภาพ วัดด้วยราคาทุนหักค่าเสื่อมราคาสะสม และผลขาดทุนจากการด้อยค่าสะสม 5. หากเงินอุดหนุนจากรัฐบาลเกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ชีวภาพที่วัดด้วยมูลค่ายุติธรรมหักต้นทุนในการขาย หรือเงินอุดหนุนจากรัฐบาลกำหนดให้กิจการไม่ทำกิจกรรมทางการเกษตรบางอย่าง 1. กิจการต้องเปิดเผยยอดรวมของผลกำไรหรือขาดทุนที่เกิดขึ้นระหว่างงวด 2. กิจการต้องเปิดเผยรายละเอียด อาจอยู่ในรูปของการบรรยายหรือรายละเอียดในเชิงปริมาณ 3. การเปิดเผยรายละเอียดในเชิงปริมาณของสินทรัพย์ชีวภาพแต่ละกลุ่ม ให้แยกระหว่างสินทรัพย์ชีวภาพเพื่อการอุปโภคบริโภคและสินทรัพย์ชีวภาพ เพื่อการให้ผลผลิต 4. สินทรัพย์ชีวภาพเพื่อการอุปโภคบริโภค คือสินทรัพย์ชีวภาพที่จะถูกเก็บเกี่ยวเป็นผลผลิตทางการเกษตร หรือเพื่อการขายในสภาพที่เป็นสินทรัพย์ชีวภาพ 5. สินทรัพย์ชีวภาพอาจจัดเป็นสินทรัพย์ชีวภาพที่พร้อมให้ผลผลิต หรือสินทรัพย์ชีวภาพที่ยังไม่พร้อมให้ผลผลิต
6. กิจการต้องเปิดเผยเรื่องดังต่อไปนี้ 1. ลักษณะแต่ละกลุ่ม 2. ตัววัดที่ไม่เป็นเงิน 3. มีอยู่จริงและมูลค่าตามบัญชีของสินทรัพย์ชีวภาพ 4. พัฒนาหรือการได้มาซึ่งสินทรัพย์ชีวภาพ 5. กลยุทธ์ 7. ต้องแสดงรายการกระทบยอดตามบัญชีของสินทรัพย์ชีวภาพ 1. ผลกำไรหรือขาดทุนที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลง 2. ยอดเพิ่มขึ้น 3. ยอดลดลงจัดประเภทเป็นถือไว้เพื่อขาย 4. ยอดลดลงเนื่องจากการเก็บเกี่ยว 5. ยอดเพิ่มขึ้นเนื่องจากการรวมธุรกิจ 8. มูลค่ายุติธรรมหักต้นทุนในการขายของสินทรัพย์ชีวภาพสามารถเปลี่ยนแปลงได้ 9. การเปลี่ยนรูปเชิงชีวภาพเป็นผลให้มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหลายประเภท เช่น การเจริญเติบโต การเสื่อมถอย การผลิต และการขยายพันธุ์ 10. การเกษตรมักเผชิญกับความเสี่ยงสูงทางภูมิอากาศ โรคภัย และภัยธรรมชาติอื่น ๆ วันถือปฏิบัติและการปฏิบัติในช่วงเปลี่ยนแปลง 1. มาตรฐานการบัญชีฉบับนี้ให้ถือปฏิบัติกับงบการเงินประจำปีสำหรับรอบระยะเวลาบัญชีที่เริ่มใน หรือหลังวันที่ 1 มกราคม 2561 เป็นต้นไป ทั้งนี้สนับสนุนให้น่าไปใช้ก่อนวันถือปฏิบัติ หากกิจการถือปฏิบัติตามมาตรฐานการบัญชีฉบับนี้สำหรับงวดก่อนวันที่มีผลบังคับใช้ กิจการต้องเปิดเผยข้อเท็จจริงดังกล่าวด้วย 2. มาตรฐานการบัญชีฉบับนี้มิได้กำหนดวิธีปฏิบัติในช่วงเปลี่ยนแปลง การเริ่มใช้มาตรฐานการบัญชีฉบับนี้ต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดในมาตรฐานการบัญชีฉบับที่ 8 ปรับปรุง 2560 เรื่องนโยบายการบัญชี การเปลี่ยนแปลงประมาณการทางบัญชี และข้อผิดพลาด เมื่อมีการประกาศใช้
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ